สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับพี่ฮ่องเต้นะครับ
ครับผม
หรือว่าร้าน เจ๊แอนรถไถมือสองนะ คลิปนี้พี่ฮ่องเต้ก็เรียกตัวมาอัปเดต อัปเดตร้านนะ ก็มาช่วงปลายเดือนกันยานะครับ ก็ได้ทำการรีวิวเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย รถไถทุกคันแล้วก็พวกเครื่องนะครับ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงนะ รายละเอียดราคาก็สามารถติดตามชมได้ทางออกัสโปรนะ ช่องของเราก็จะมาพาดูคร่าวๆนะครับ
อ่ะตัวแรกนะครับ
ก็อยู่กับเจ้าของร้าน คลิปนี้น่าจะมีราคาให้
ครับผม
นะครับปกติผมจะพาดูแบบไม่มีราคา โอเค วันนี้พี่มีอะไรมานำเสนอบ้างครับ
เป็นเครื่องเอ่อเครื่อง
เครื่องรถ ไถเดินตาม
Golden Bow ใช่ครับถอดออก จาก
Golden Bow
ใช่ครับผม
เป็นยี่ห้อ Golden Bow นะครับ
ครับสิบสี่แรงม้านะครับ
สิบสี่แรง โอ้ ใหญ่ ๆ เลยนะ
ถอดออกจากแล้วอีแตนนะครับเครื่องติดนิ่มๆนะครับ
มันดูใหม่ ๆ เลยนะพี่
ใช่ครับ
แล้วอีเต็นไปไหนแล้วครับ
อีแตนเขาขายโครงมั้งครับเขาเลยขายเครื่องนี้ให้
อ๋อ
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
หมื่นสี่พัน
ครับผม
อันนี้คือเราเปิดหมื่นสี่
ครับต่อได้นิดหน่อยครับ
ต่อได้นิดหน่อย อันนี้ส่งไหมครับแบบนี้
<laughs> ก็ส่งได้ครับผม
หรือว่าต้องมารับเอง
ถ้าอยู่ไกลก็ส่งได้นะครับ
ส่งในรถตู้ทึบไปเลย
รถคนใช่ครับ
โอเค
แต่ว่าอยากให้มาดูเองครับซื้อของพวกนี้แต่ถูกใจค่อยซื้อขายกัน
อ่ะ สวยมากนะ ใหม่ ๆ เลยครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน นี่นะ สวยๆ ใหม่ๆ โอเค เดี๋ยวมาดู โอ้ เครื่องอัดฟางเยอะแยะเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ ตัวนี้ก็มาเรื่อยๆเนาะพี่
ครับผมมาเรื่อย
แต่ว่ารอบก่อนๆประมาณเครื่องสองเครื่อง
ๆใช่ครับ
มารอบนี้มีสี่เครื่องเลยนะ
มาเรื่อยๆ
ดูครับ สวยๆ ใหม่ๆเลยนะ อันนี้รุ่นเดียวกันหมดเลย
รุ่นเดียวกันหมดครับหนึ่ง เอช บี หนึ่งสามห้า
แต่ว่าราคาไม่เท่ากันเนาะ
ครับแล้วแต่สภาพ
เริ่มต้นที่
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน
แสนเก้าหมื่นห้าพัน
ครับผม
ไม่ถูกกว่านี้ไหมครับ
มีถูกกว่านี้ก็มีครับ
แต่ว่าไม่ใช่รุ่นนี้เนาะ
รุ่นนี้แหละครับมันแล้วแต่สภาพบางตัวก็ขายไปแสนหกแสนห้าเอง
รุ่นนี้เหรอ อ๋อแสนหกแล้วถ้ารุ่นไอ้แบบรุ่นเก่ากว่านี้ล่ะพี่
มันแล้วแต่สภาพ หนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์
สำหรับงบน้อย
แปดหมื่นก็มีครับหนึ่งสามศูนย์ใช่ครับ
แปดหมื่นก็มี ได้เอามามาขายบ้างไหมครับ
บางตัวมันก็ไม่ถึงล้านครับมันก็ไปต่อ
อ๋อ
ถ้าถูกถูก
เอาตอนนี้ที่ร้านก็มีอยู่สี่เครื่องนะครับ เริ่มต้นหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน
ใช่ครับ
จนถึง
สองแสนสองหมื่นห้าพัน
สองแสนสองหมื่นห้าพัน
ครับอ่ะตัวนี้สวยๆเลยนะครับใช้งานฤดูกาลเดียวของข้าราชการสองแสนสองหมื่นห้าพันครับ
สองแสนสองหมื่นห้าพันนะก็จะได้สภาพประมาณนี้
สวยๆเดิมๆ
อันนี้ละพี่
อันนี้ก็สองแสนสองหมื่นห้าพันเหมือนกันครับ
สองแสนสองหมื่นห้าพัน
ใช่ครับ
คันนี้ก็สวยเหมือนกัน
สวยครับ
ปีใหม่
เอาเดิม
สองคันนี้ราคาเท่ากัน อันนี้ แสนเก้าหมื่นห้าพัน
ตัวนี้หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันครับ ใช้งานได้ปกติทุกตัว
อันนี้ผมจำราคาได้แล้วเพราะว่าทำรีวิวมาแล้ว อันนี้ล่ะพี่
ตัวนี้สองแสนกับห้าพันครับ
สองแสนกับห้าพันบาท
ครับมันรับเองก็ลดได้อีกครับ
ลดได้อีกนะ
สี่ตัวนี้หัวเกียร์เดิมทุกตัวนะครับพวก
แล้วทำเมาหมดเลยอะ
เหมาเองก็คุยกันได้ครับผม เหมาเองก็ลดได้เหมาหมด
ลดได้
ครับผม
โอเคเดี๋ยวมาดูรถไถครับมีคันไหนอยู่บ้าง
รถไถคันนี้นะครับเป็น แอล สามหกศูนย์แปด ตามสภาพนะครับตัวเปล่าเล่มปีห้าสี่เก้าหมื่นห้าพันบาท
ครับ เก้าหมื่นห้า
ใช่ครับ แบตใส่ก็วิ่งได้ปกตินะครับ
โอเค คันนี้ล่ะครับ
คันนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ปี ห้าห้า
ครับ ตัวเปล่า
ตัวเปล่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท
แสนแปดหมื่นบาท
ใช่ครับผม
ใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติครับ โฟร์วิว พวกเกียร์ท้ายปกติ
ครับผมแล้วก็อันนี้
นะครับ
สี่เจ็ดศูนย์แปด
ตัวนี้สี่เจ็ดศูนย์แปด อ่าปีห้าหกมั้งครับสองชิ้นนะครับ ตัวนี้มันสองสามห้าถึงสองสี่ห้าเนี่ยนะ เอาสองสามห้าไป
สองสามห้า
ใช่ครับสองแสนสามหมื่นห้าพัน
สองแสนสามหมื่นห้าพัน
ครับผม
ด้านหน้าพานหลัง
ด้านหน้าฝาหลัง
ตัวนี้สวยเดิมเลยนะ
ครับผม
สวยมากครับคันนี้ ต่อมาพี่
คันนี้ปี
สี่เจ็ด
แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เล่มปีห้าหกยางใหม่สี่เส้นอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ
อันนี้ได้ยางใหม่สี่เส้น
อันนี้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท
สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
ครับผม ใช้งานได้ปกติ นะครับ
คันนี้ก็สวยเดิมเหมือนกัน มีตำหนินิดเดียวครับตรงนี้ เขาน่าจะรอยเคาะนะ เคาะออกมา ได้ยางใหม่สี่เส้นนะ โอเครถไถรอบนี้มาก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีคันเล็กด้วยอีกสองคัน บี สองหนึ่ง เนาะ
ครับผม บี สองหนึ่งสี่ศูนย์
อันนี้ที่ว่า แถมไปกับไอ แอล
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด เนาะ
ใช่ครับผมสองคัน
สองคันนี้
สองคันนี้เลือกเอาเลยครับ
เนี่ย คันที่สามกับคันที่สี่นะ ก็ถ้าซื้อก็จะได้ผ่านตัวนี้ครับ
สองสี่หก
สองสี่หก
F
Heavy Plus สวยๆเลยนะ ใบก็ เหลือเยอะอยู่ครับ ผ่าน ข้างหน้าข้างหน้าร้านก็มีนะอุปกรณ์ ผานพวกอะไรนะพี่ ผานเนาะ
เหลือแต่ผาน
น่าจะเหลือแต่ผานเนาะ
ผานกับผานบุกเบิก
โรตารี่มีเหลือไหม
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือหมดแล้ว
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวก็มีเข้านะครับมีเข้าเรื่อยๆมีอยู่ประมาณกี่พวงพี่ข้างหน้า
ประมาณแปดพวง
แปดพวง
ครับผม
โอเคเนี่ยตามนี้เลยครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ส่วนในเรื่องของราคาก็ไปติดตามเอาทางออกัสโปรนะ โอเค
รถไถเล็ก
ยังรับงานนะครับรถ เขาเรียกอะไรพี่รถยกเนาะ
รถยก
ยกรถเล็กรถใหญ่ได้นะรถเล็กก็มีนู่นครับ แล้วก็มีสไลด์ สไลด์รถกระบะน่าจะออกงานอยู่เนาะ อันนี้สไลด์หกล้อ อันนี้รถยกครับรถเคน เขตอำเภอปทุมรัฐนะครับหรือว่าใกล้เคียงก็ ใช้บริการได้นะครับราคามิตรภาพ โอเครถเก๋งละพี่
<laughs> รถเก๋งอันนี้ไม่ได้ขายครับ เอา โครงผานนะครับ
โครงผาน
โครงผาน
ตัวนี้
ใช่ครับโครงเป็นของใหม่ของใหม่มีตำหนินิดนึงเขาเลยตีเสียนะครับไม่เคยใช้งาน
ตำหนิ
ตำหนิบุบนิดเดียวเนี่ยนะ
ตรงนี้ น่าจะเป็นที่ศูนย์หรือเปล่า
ใช่ครับเป็นที่ศูนย์แล้วก็เขาก็เปลี่ยน
ลูกค้าเขาไม่เอาเหรอ
ไม่เอาก็เลยเปลี่ยน
มันมีตำหนิ
มีตำหนิใช่ครับก็เลย
เขาก็เลยเปลี่ยนโครงให้ใหม่
ใช่ครับผมไม่
ตัวนี้ก็เลยนี่ครับแยกมานะ
ของใหม่นะครับ
ยังไม่เคยใช้เนาะ
มันไม่เคยใช้งาน สวยๆเลย
โอ้ตำหนินิดเดียวครับ
หนึ่งหมื่น
ตีเสียเลย ขายหนึ่งหมื่น
<laughs> หนึ่งหมื่นครับ
เป็นโครงของ
ดี เอช
ดี เอช สองสี่หก
สอง
เอช ดับเบิลยู
ครับผม ผานของ เอ็ม หกสิบ นะครับ
ใส่ไอ Heavy Plus ไม่ได้เนาะ ใหญ่กว่า เอช ดับเบิลยู
เอช ดับเบิลยู
ใส่ Heavy Plus สองสี่หก Heavy Plus ไม่ได้
อ๋อไม่ได้ครับมันใหญ่กว่ามันมันคนละช่วง
เนาะอันนี้มันใหญ่กว่า
คนละช่วง
อันนี้เราเคยเห็นนะรถ ไอ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
มันจะเป็นพวก เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด เอ็ม หกสิบ
นี่ โอเค
เอ็ม ยู สี่สิบเก้า ก็ใช้รุ่นนี้
เป็นไอสองสี่หกแต่ว่าโครงใหญ่นะ
ใช่ครับสอง เอช ดับเบิลยู
ไปพี่ไปดูไอรถเล็กหรือเปล่า
รถรถเล็กครับผมอ่ะคันแรกนะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์
บี สองหนึ่งสี่ศูนย์
ครับคูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับ
รอบที่แล้วมันมีคันหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
คันนั้นครับ
คันนู้นเนาะ
ครับผม
อันนี้ได้มาเพิ่ม
คันนี้เพิ่มมาครับ อ่า
เป็นเหมือนเฟดเลยครับ ตัวเดียวกันเลยนะ
อันนี้ปีหกศูนย์ครับผม
ปีหกศูนย์
ปีหกศูนย์เล่มปีหกศูนย์เดิมเดิมเครื่องเกียร์อะไรระบบอะไรดีหมดนะครับคันนี้ หนึ่ง
ราคาล่ะครับ
ราคาหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาท
แสนสองหมื่นห้าพันบาท
ครับผมคันนี้มันพันสองร้อยชั่วโมงนะครับ
หนึ่งพันสองร้อยชั่วโมง
ครับผมหนึ่งสองเก้าห้า นะครับพวกเข็มไม้พวกไฟอะไรออกครบนะครับ เดิมๆนะครับ
เดิม ตัวเปล่าเนาะ
ครับตัวเปล่าพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ
พร้อมโครงเลย แต่ว่าไม่มีไอใบดันกับผานให้นะ
ไม่ไม่มีครับผม
โรตารี่ก็ไม่มีแล้ว
ครับผม
ขายไปแล้ว ตอนนั้นมีโรตารี่เล็กอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่ครับตัวนี้
ที่ว่าติดกับคันนี้เนาะ
ครับผม
แยกไปแล้ว
แยกไปแล้วครับ
ตอนนี้คันนี้ก็จะเป็นตัวเปล่าเหมือนกัน
ตัวเปล่าพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ
คันนี้ปีอะไรพี่
ปีหกหนึ่งครับ
ปีหกหนึ่ง
ครับ
อันนี้หกศูนย์ อันนี้หกหนึ่ง
ครับผม
ราคา
ราคา คันนี้เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดก่อนนะครับอ่าคันนี้แทบไม่ได้ลงไม่เคยลงน้ำนะครับใช้ในฟาร์มไก่สามร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ
อ๋อรถใช้งานแค่สามร้อยชั่วโมง
ใช่ครับเดิมๆทุกจุดน็อตไม่ขยับนะครับเหมือนรถใหม่นะครับได้ไป ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
แสนห้าหมื่นห้าพัน
ครับผม
อันนี้แสนสองหมื่นห้าพัน
ใช่ครับ
โอเค ก็ มาต่อรองได้อีกนะครับ สนใจก็มาดูเอาต่อรองได้ คันนี้สวยมากเหมือนรถใหม่เลย ใช้งานสามร้อยชั่วโมง เขาเอาไปทำอะไรนะพี่เขาเข้าร่องอ้อย
ใช่เอาไปเข้าร่องอ้อยได้ครับแต่แต่คันนี้ใช้ในฟาร์มไก่ใบลากลากหัวอาหารไก่
อ๋อลากอย่างเดียว
เก็บไข่
แล้วเราเอาไปไถนาได้ไหม
ได้ครับผมใส่ผานไถนาได้เลย
ไถเรื่อยๆเนาะไม่ต้องรีบ
ใช่ครับ
แสนห้าเองเนาะ แสนห้าหมื่นห้าพัน
ประหยัดกว่าซื้อใหม่เกินครึ่งนะครับ
ถ้าเอาไปไถแต่ของเจ้าของเนาะไม่ต้องแบบ ไม่ต้องรับจ้างครับไปเรื่อยๆ โอ้น่าจะใช้งานได้หลายปีเลยเนาะ
ใช่ครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งคือว่า
เกินคุ้มเลย
อ่าตามฟาร์มไอ้ตามสวนสวนทุเรียนสวนลำไยเนี่ยเขาเขาจะหารถแบบนี้แหละไปตัดหญ้า
ไปตัดหญ้า
ใช่ครับใส่หางตัดหญ้ามันจะเหมาะมากเลยมันจะคันไม่ใหญ่
อ๋อ
เข้าเข้าในไอ้ระหว่างต้นไม้อะมันจะพอดี
ก็มันไม่แพงนะราคาเนี่ยแสนหน่อยๆครับ ถ้าเอาคันโน้นก็แค่แสนสองเองเนาะ
ครับผม
แสนสองห้าพัน อันนี้ก็เพิ่มอีกหน่อย โอเคมีคันไหนอีกไหมพี่
หมดแล้วครับผม
หมดแล้ว
ครับผมประมาณนี้
โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณพี่ฮ่องเต้ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวใครที่ชมคลิปแล้วนะครับสนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปดูทางออกัสโปรได้นะ ช่องของเราก็นำเสนอแบบคร่าวๆไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณพี่ฮ่องเต้ครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับผม
ไปแล้วครับสวัสดีครับ ได้ของดีไปใช้งานครับพี่ฮ่องเต้ให้เอาไปใช้งาน เนี่ย อันนี้แกให้ฟรีนะครับยางเส้นหนึ่ง แล้วก็อันนี้คือ ยางที่ถอดเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ลูกค้านะตัวนี้มันเลย เหลืออยู่ครับขายให้ผมถูกๆนะ ขอบคุณพี่ฮ่องเต้ครับที่แบ่งน้องไปใช้ เหมาะเลยครับเอาไปใส่โทนี่เรานะ นี่ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วครับแต่ว่าเส้นนี้ต้องไปเย็บหน่อย มันมีทะลุ ตรงนี้ นี่นะ เดี๋ยวไปลองเย็บดูครับ นี่นะต้องไปเย็บตรงนี้นิดนึง น่าจะทำได้อยู่ครับเดี๋ยวผมไปลองทำดู เย็บแล้วก็ร้อยน็อตนะ ดอกมันเหลือเยอะครับดู เอาไปใช้ได้หลายปีครับดูนะ ของผมติดรถมันโล้นหมดแล้ว ตัวนี้ก็ ดอกพอๆกันนะแต่ว่าตัวนี้มันจะ เนี่ยมันจะแบบกัดกร่อนนะ เขาน่าจะใช้งานในพวก โรงโม่หรือเปล่า ที่มีหินเยอะๆนะ แต่อันนี้เนียนๆเลย นี่พี่องเตแบ่งไปใช้งานครับ เอาได้ยาง ได้แบบนี้ไปก็ไม่ต้องหาซื้อแล้วครับสบายเลย ยางนาก็เพิ่งเปลี่ยนได้สองปีนะครับ ตัวนี้ยางต่ำก็น่าจะได้สามปีแล้วเนี่ย เอาไปใช้ดูครับ ขอบคุณพี่องติ เจ แอน รถไถมือสองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ รีวิวเรียบร้อยแล้วนะ